ดีครับ
ค่ะ ในตอนนี้เองนะคะในส่วนของตลาดหุ้นไทยก็ยังยันกันอยู่โดยใช้ปตทยัน แล้วก็ ซี เค วิ่งเมื่อสักครู่ ห้า นาทีเท่านั้นเองวิ่งจากประมาณ
ครับ
สิบ ยี่สิบ บาทนะคะยี่สิบ
ครับ
บาท เจ็ดสิบ แล้วก็วิ่งบุ๊บมา ยี่สิบ บาท
ครับ
ยี่สิบสอง บาทนะคะ
ครับ
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คงคาดการณ์นะครับว่าบริษัทที่จะได้วันนี้มีการประมูลระบบน้ำนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราคาดการณ์ว่าอีตันไทย ซี เค นะครับ แล้วก็ยูนิคจะได้นะฮะ
ค่ะ
สามบริษัทนี้จะได้งานนะครับ
Unique Construction
ใช่ สามบริษัทนี้จะได้นะครับ
จากรา
เราคาดว่าอีตันไทยได้มากสุดนะฮะ แล้วก็ซีเค
มีน่าขึ้นสามตัวเลยนะคะ
รองลงมายูนิคก็ได้ได้ อันนี้อันนี้ไม่ถือว่าเรายังไม่ทราบนะครับ
แต่คาดไว้ค่ะ
เราคาดเราคาด เพราะฉะนั้นเนี่ย
ซีเคมาหนักเลย
อะไรนะฮะ
ซี เค ขึ้นหนักเลย
คือเราดูเนี่ยอย่างอีตันไทยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ติด terror list เนี่ยแต่ก็ต้องขึ้น แสดงว่ามันต้องคาดอะว่ามันต้องได้เยอะอะใช่ไหม
อ๋อ เอาเงินไปเติมไว้ก่อนวิ่งซื้ออีตันไทยกันเนาะ
เออใช่ กกลตก็มีหนังสือเตือนมาเหมือนกันว่าให้ควบคุมการเปิดบัญชีที่เป็น
ว่า
cash balance นะฮะ
อ๋อค่ะ
นะครับแต่หุ้นมันปัจจัยเข้ามันจะให้ทำยังไงใช่ไหมฮะ
ควบคุมแบบไหนคะ อ๋ออ๋อมันมาเนาะ
เออมันก็มานะฮะอย่างน้อยมันก็ขึ้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ
เสี่ยงเอา อีตันไทยเหรอขอเขา
ใช่ไหมครับ ก็มันมีสามบริษัทนะอีตันไทย ซี เค นะครับ แล้วก็ยูนิคนะฮะ
อ๋อค่ะ
ที่เขาคาดว่าจะได้ แล้วก็คาดว่าอีตันไทยจะได้เยอะสุด
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงคุณไปเปิดบัญชี cash balance มาซื้อใช่ไหม มันจะให้ทำยังไง
อดใจไม่ไหว
นะครับ
เออแล้วอีกตัวหนึ่ง
แต่ทีจีโปเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องอะไรทำไมได้เขาด้วยหรือไง
เออ มามาไม่งงงเขาใช้เหล็กสแตนเลสอะไรทำน้ำอะไรกับเขา
มาด้วย แล้วก็ที่สำคัญบางกอกแลนด์ก็มาด้วย
มากอกแลนมาแล้วเหรอคะ
อ่ะก็มาด้วยเห็นไหม
ว้าวมากันหนักหนักเลย
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
พอเกิดปัญหาในในทางฝั่งฝรั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางยุโรปเนี่ย มันก็ต้องหุ้นไทยๆเนี่ยขึ้นไง
อืมอืม
อ่าก็มูดมันแบบว่ากำลังสนุกกันอยู่
ค่ะ
การลงทุนยังมีมีผลตอบแทนที่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะมีเรื่องฝรั่งมาอ่าอย่างยุโรปมายุ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วการเมืองกับมันก็ทะเลาะกันกินแมกกาโรนีกันอะไรกันนะ
อืมอืม
มันก็เรื่องของมันนะนะ แต่มันกระทบเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปหาหุ้นตัวอื่นเล่นกันใช่ไหม
ที่ไม่ใช่หุ้นฝรั่ง
เออที่ไม่ใช่หุ้นฝรั่ง
ฝรั่งพวกปตทโดนทุบแน่
คือคือหุ้นน่ะมันขึ้นโดยเพราะโลกความกลัว
อืม
กลัวว่าฝรั่งจะขายหุ้นก็หุ้น big cap ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออแต่มีฝรั่งเจ้าหนึ่งก็ให้ให้ปรับน้ำหนักเพิ่มการลงทุนในปตทนะฮะ
ค่ะ
นะฮะจะเป็น ยู บี เอส นะฮะ
ยู บี เอส Vicker
เออมันคงไม่เกี่ยวกับเขาเป็นเขาคงไม่เกี่ยวมั้งฮะเป็นฝรั่งคนละชาติ
อ๋อค่ะ
คงไม่เกี่ยวกับยุโรปมั้ง
เออ
<laughs> ยูยูอะไรยูยูเนี่ย
ยูเนียนอะไรสักอย่างนะพี่
สวิตฮะสวิตเป็นสวิต
ยูเนียนสวิสอ่าค่ะ
สำนักงานใหญ่อยู่นิวยอร์กอะไรทุกอย่างนะ
อืม ค่ะ
ก็หุ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มันก็มันก็อย่างเมื่อเช้าเห็นลงไปนะฮะแล้วก็ลงไปปิด
ค่ะ
gap แล้วก็ขึ้นมาเราไม่พูดถึงถึงปัจจัยดีกว่า เพราะเราสไตล์ของเราเนี่ย เราไม่สนใจ
ค่ะ
เราไม่สนใจเราเราสนใจปัจจัยพื้นฐานนะครับ เราไม่สนใจข่าวนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ข่าวการเมืองในอิตาลีหรือว่าในสเปนอะไรนะมันเป็นเรื่องของประเทศด้อยพัฒนานะฮะ
ค่ะ
เขาก็ทะเลาะกันไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
อืม
สังคมไม่ดีการเมืองมันก็ไม่ดี
ค่ะ
นะครับ แต่เรื่องยุโรปก็ยกยุโรปก็ไปแก้กันเอง
ค่ะ
นะครับ เราปัญหาในอาเซียนเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับอย่ามายุ่งกับเรามากนะครับ
อืม อืมอืม
เราจะขึ้น
เรื่องของเขาไป
เอ่อเรื่องของเขา นะครับ
เราทำมาหากินของเราเอาเงินกระเป๋าเข้าเรา
เราทำมาหากินของเรา
เพื่อนบ้านของเราไม่ต้องไปแบ่งให้ยุโรป
ใช่ ใช่
อืม
ตอนนี้เราค้าขายยุโรปเราก็ขาดดุลอยู่แล้วอะก็เลยค้าขายกันมันไปก็ได้
ค่ะ ค้าขายกับพม่าเขมรเนี่ยได้ตังค์ดีนักแหละ
เออใช่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ดี
ใช่
ค่ะ
นี่ประเด็นประเด็นก็มันก็ต้องมาเล่นหุ้นไทยคราวนี้
ค่ะ
มันเล่นกันจนมาจนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยยุโรปมีปัญหาใช่ไหมครับ
อืม
ก็เล่นกันจนกระทั่ง พี อี มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
อาจจะให้ทำไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าแนวรับเนี่ยมันขึ้นมาละมันอยู่ที่หนึ่งสี่แปดศูนย์แนวรับนี่มันบอกว่าถ้ามันปิดหลุดนะตลาดมันจะปรับฐานใหญ่
ค่ะ อ่ะจดไว้อีกทีหนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ
อ่ะไปถามมันยกมือในตลาดใครอยากให้หุ้นปรับฐานบ้าง
ค่ะ
มันไม่มีอ่ะใช่ไหมเพราะว่ามันทำมาหากินไม่ได้โบรกเกอร์ก็ทำมาหากินไม่ได้นักลงทุนก็ทำมาหากินไม่ได้หุ้นขาลงไปหากินกับอะไรใช่ไหม
ค่ะ
short short sell ก็ไม่ได้เงินท่วมตลาดก็หากินไม่ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นหุ้นมันก็ต้องขึ้นต่อขึ้นต่อมันก็หาหุ้นมาเล่นกัน
ค่ะ
นะครับโรงพยาบาล บี จี เอส จะร้อยสี่สิบแล้ว
มีศรีศรีราชาคอนสตรักชั่นขึ้นมาแรงเหมือนกันสามบาทเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เราไปประมูลเขาด้วยหรือเปล่า
อืม ทำเกี่ยวกับคอนสตรักชั่นแต่เป็นคอนสตรักชั่น
คือคือจริงๆแล้ว <laughs> ตอนเนี้ยงานเนี่ยนะครับ
ขาดตลาด
คือคือผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันไม่พอจริงๆ
อ่า ใช่ค่ะ
ตามที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะขึ้นหมดอะนะฮะ
อืมซิฟโก้อะไรหมดเลย
แล้วก็ ใช่สุดท้ายเราก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับ
อืม
มันสีได้งานระบบใช่ไหมฮะเปโตรเคมีใช่ไหม
ค่ะ งานระบบ ค่ะ
เออพวกเนี้ยมันมันได้หมดอะได้หมดฮะยูนิคนี่ก็เป็นงานระบบเหมือนกันนะฮะ
เฉพาะด้าน เออ เออค่ะ
งานโครงสร้างอะไรเขาก็เก่งนะฮะ
ค่ะ แล้ววันนี้พี่จะแนะนำแวะเข้าไปที่หุ้นไหน เมื่อวันเมื่อเช้าไปที่หุ้น ยู เอ ซี นะคะ
ยู ซี ตอนนี้เป็นไงเราแนะนำให้ถือถือลงทุนนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวท่านที่อยู่หาดใหญ่ท่านอาจจะไม่เห็นนะคะ พี่นิพนธ์
ถือลงทุนก็ต้องถือลงทุนนะครับ
อ่ะ
นะฮะถือลงทุนก็ เจ้าเจ้าของก็ชวนกี่ปีนะสามปีใช่ไหม
สามปีค่ะ
เออเราเชื่อเราเชื่อเขา
อืม
เราเชื่อเขาเพราะว่าจังหวะเขาใช่นะฮะแล้วก็ของเขาก็ทำไปแล้วนะครับอยู่ที่ก็ซื้อลงซื้อลงทุนก็หุ้นมันมันทุนจดทะเบียนไม่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็อย่าไปซื้อเยอะ
อืม
ซื้อแล้วก็ถือลงทุนไปนะฮะ
ค่ะ
หุ้นแบบนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
เซ็ตเป็นไงก็ไม่สนมันจะไปของกูก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อ๋อ เพราะเขาวิ่งมาตุบตับตุบตับสองวันที่ผ่านมานะคะ
ใช่ ถูกฮะ
เออ
ผมแนะนำถ้าวันนี้จะจะเก็งกำไรก็จะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ตัวไหนคะพี่
คุณคุณคุณถ้าคุณมี cash balance คุณก็ซื้ออีตันไทยใช่ไหม
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีก็ซื้อ ซี เค
อ่า เดี๋ยวโชว์อีกนิดนึงค่ะ
มันเก็งกำไรนะฮะผมพูดมันไปแล้วเก็งไม่ทันแล้วมั้ง
ซี เค ขึ้นมาแล้วไงพี่ ยี่สิบสองบาท
อีตันไทยก็เพิ่งเคาะเมื่อกี้แปดล้านหุ้นหมดไปแล้วหกสองศูนย์นี่เคาะหกสองห้าอยู่
โอ้มีคนเคาะไปแล้ว หกหก หกบาทสองยี่สิบห้านะคะ
ใช่เพราะว่าไอ้ตรงหกห้าศูนย์นั้นมันยังไปไม่ถึงนะฮะ
ตอนนี้ ค่ะ
มันจะขึ้นต่อพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ปรับฐานลงมาอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นเก็งกำไร
อ๋อก็รอ รอซื้อพรุ่งนี้ก็ได้นี่
อ๋อไม่ทันฮะ ต้องซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ฮะ
อ๋อ ซื้อวันนี้เลยเหรอ
ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ไงเพราะเก็งกำไรไงเพราะพรุ่งนี้ข่าวออกไง
ค่ะ
พรุ่งนี้เขาจะประกาศเลยว่าใครได้ไงใช่ไหม
อ๋อ
แต่พอประกาศข่าวมาก็ตามสูตรไง
อืมอืม
พูดแล้วเหมาก่อสร้างพอประกาศข่าวมาก็ลงไง
อืม เออเออใช่
อ่าเช้าขึ้นไปรับข่าวแล้วก็ลงแต่ลงใครจะขายก็ขายเขาไม่หมายนะฮะเพราะว่าเขายังมีงานประมูลอีกอันนี้แค่สามแสนล้านนี่จิบๆนะ
ค่ะ
ยังมีอีกสองล้านล้านใช่ไหม
ค่ะ
โอ้มีก้อนใหญ่รออีกไม่มีใครก็สนหรอกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คุณจะขายห้าหกบาทห้าสิบลงมาซื้อ แล้วคุณไม่ซื้อก็เรื่องของคุณเนี่ยมันก็ไปมันเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมค่ะยูนิคนี่ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแค่เดือนเดียวเองนะคะสามบาทขึ้นมาหกบาท
คือมันมันมันไม่มันมันผู้รับเหมามันไม่พอนะฮะ
ค่ะ
มันก็ทุกทุกบริษัทก็ได้ทุกคนก็เล่นตัวหมด
ค่ะ
งานระดับสองร้อยล้านห้าร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
คือเขาแทบจะไม่มองกันเดี๋ยวนี้
อืม
คือไม่รับอ่ะ เล็กอ่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องต้องพูดเป็นหมื่นเป็นหลักหมื่นล้าน
อ๋อค่ะ
เป็นแสนล้านอย่างเงี้ยเขาถึงบริษัทพวกนี้เขาถึงจะอ๋อ
ค่ะ
อ๋อกี่หมื่นนะสองหมื่นอ่ะเดี๋ยวดูหน่อย
อืม
แทบจะแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเอางานงานแบบนี้ใช้แรงงานเยอะไม่เอาไม่รับ
ค่ะ
เอางานโครงสร้างใช้เครื่องจักร
ค่ะ
เขาเลือกได้หมดอ่ะคือผู้รับเหมาตัวนี้เขาเลือกเขาก็ไม่รวยได้ไงอ่ะใช่ไหม
มีหน้าคริสเตียนี่อะไรขึ้นขึ้นมาหมดเลยนะ ซี เอ็นที
ใช่
ขึ้นตุบตึบตับเลยนะ
ขึ้นหมดเลย
คริสเตียนี่
ส่วน สิงคโปร์นี่ ceiling ผมแล้วนะเก้าเอ็ดเดิมนะ
เก้าเอ็ดเดิมเหรอ
ห้าบ้านแล้วนะ
เอาไงอะ
ถึงมาแล้วนะ
เอาไงต่อ
ก็ใครมีถือไว้นะครับยังอยู่เทเวอริสอยู่นะฮะ
อ๋ออยู่ใน turn ต้องเติมเงิน
ยังไม่วิ่งแรงหรอกมันเป็น sideway up นะฮะจะขึ้นไปสัก
อยู่ อืม
บาทหนึ่งแล้วก็ปรับฐานลงมาเป็นขึ้น
บัตร
C
อืมอืม
ลงมาได้เป็น A ขึ้นไปเป็น B แล้วลงมาเป็น C นะฮะ
ค่ะค่ะ
C ก็ไม่ลงลึกหรอกนะฮะ
อืมอืม
หุ้นเขามีพื้นฐานนะฮะ
<laughs> เชียร์ไม่เลิกเลยนะแล้วบีแลนด์ล่ะคะ
ออบีแลนด์ก็
ค่ะ
ก็ถ้าจะจะไปถึง book value ตัวเองถ้าจะขึ้นตอนนี้นะฮะ
book เท่าไหร่คะ
เขาก็บอกมาสองบาทวันนั้นเห็นเขาแฟกมานะฮะ
ใช่ใช่ book ที่เขาเอ๊ะอันนั้นพา
สองสองบาทยี่สิบสองเอ่อ
อันนั้นปรับพา
สองบาทยี่สิบเจ็ด
สองบาทยี่สิบ
คือ book value ของเขาอะสองบาทยี่สิบเจ็ดหรือ
เจ็ด
เอ็น เอ วี แล้วกัน Net Asset Value นะฮะ
ค่ะค่ะ
สองบาทยี่สิบเจ็ดแต่จะขึ้นไปก็ค่อยๆขึ้นไปสิ
สองบาท อืม
ไม่เป็นไรเนี่ยอย่าใส่ volume มาผมบอกแล้วไง
ถ้าหากไม่เอาแม่เอาลูกที่เขาจะเตรียมแปลงสิทธิ์คือบีแลนด์วอสองหมด
บาทเก้าสิบใช่ไหมฮะ
อ่าบาทเก้าสิบตอนนี้มันยี่สิบตังค์เองค่ะ
เออ ก็เขา
เอาตัวไหนดีสองตัวนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเขาต้องดึง ดึงดึงราคาแปลงสภาพเท่าไหร่ฮะ
ราคาแปลงสภาพจำไม่
บาทเก้าสิบ
บาทเก้าสิบที่พี่บอก
แล้วซื้อตอนนี้กี่กี่ตังค์ฮะ
ยี่สิบตังค์ค่ะ
ก็ขาดทุนยี่สิบตังค์ดิใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเขาไม่อยากให้แปลงสภาพเขาก็จะดึงตัวแม่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
สมมติว่าเขาไม่อยากให้แปลงเขาดึงไปเขาดึงไปสองบาท
ค่ะ
สองบาทถ้าคุณไปซื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็ดึงไปเต็มมูลค่าเลยสองบาทยี่สิบเจ็ด
ดึงตัวไหน
อะไรนะฮะ
ดึงตัวไหนคะ
อ๋อดึงตัวแม่
อ๋อตึงตัวแม่
สมมติดึงตัวแม่ขึ้นไปสองบาทยี่สิบเจ็ดซื้อแปลงได้ใช่ไหมฮะซื้อตรงนี้แปลงได้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าดึงไปที่บาทเก้าสิบซื้อตอนนี้ถ้าแปลงก็ขาดทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออแปลงก็ขาดทุนแต่มีมูลค่าอยู่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เอออย่างนั้นยังไงมันก็แปลง คือมันมันมันจะเอาอะสมมติเขาอยากเทคโอเวอร์เขาก็ต้องแปลงอะ
ค่ะ ต้องต้องเข้ามาซื้อบีแลนด์วอสอง
ใช่ไหม ใช่
อื
ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นทั้งบีแลนด์บสองทั้งบีแลนด์มันก็ต้องถูกแย่งซื้อถูกไหม
ม ค่ะค่ะ
นะครับแปลงสภาพแล้วมันจะมีผลกับไอการครอบครองการครอบครองหุ้น
สัดส่วนฮะฮะ
เออสัดส่วนการถือหุ้นเลย
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ต้องแย่งหุ้นย่องแย่งวอกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็กลายว่ามันก็ต้องขึ้นทั้งคู่เขาแปลงวันไหนนะครับ
อ่าพฤษภาคมนะคะปีนี้มั้ง
อ๋ออีกนาน อีกนานไม่คงไม่
แต่แต่วอตัวที่มาแรงวอสามมากกว่าใช่ไหมคะ
บสามยังไม่แปลงใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เล่นได้นานมั้ง
อ่าฮะ
อืม
ก็นี่เป็นวิธีคิดของของหุ้นเก็งกำไรนะ
ค่ะค่ะไม่ไม่
เขาคิดให้ฟังว่าเขาคิดแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
มันมันเป็นมันไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมอ่ะมันเป็นมันเป็นเอ่อธุรกิจอสังหาเนี่ยคือที่ดินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีมันมีค่าที่จับต้องได้
อืม
มันไม่เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมมันเป็นมูลค่ารถ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เลิกโรงงานแล้วจับที่ดินก็ถ้าโรงงานขายก็จะได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วบางกอกแลนด์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเจริญมากนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็มีสวนสวนงานราชการเต็มเลยนะคะที่ที่นี่
อ่าใช่ใช่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขายพื้นราบด้วยถ้าผมดูนะ
ค่ะ
เขาสามารถที่จะขายเป็นคอนโดได้พอขายเป็นคอนโดได้เนี่ยราคาที่ดินอ่ะมันมันขึ้นได้ไม่ไม่มีไม่จำกัดนะครับเพียงแต่ว่าต้องจัด
ค่ะ อ๋อเป็น
facility ข้างในอ่ะ
ทันสมัย
การจราจรให้ดีเพราะตอนนี้มันรถมันติดมากนะในเมืองทองนะครับ
อืม อืม
ก็ต้อง ไม่ทราบนะครับผมว่ามัน facility ข้างในมันไม่พอนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าทำคอนโดน่ะจะติดแน่นเลยนะฮะ
ค่ะ เออก็ที่คนที่แนะนำเล่นก็คือหุ้นรับเหมาแล้วก็บีแลนด์
อ่าใช่
อ่าฮะ
ใช่
โอเค
คือผมแนะนำพูดให้เล่นหุ้นที่ติด turnover risk เนี่ย ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ฝรั่งมันมีปัญหาอยู่แบบนี้นะครับ
<laughs> ยูวีแล้วคะ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะถ้าวันนี้เราจะเห็นว่าก็เล่นปตทตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ตัวอื่นก็ไม่เล่นแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมานะครับเพราะฝรั่งก็คงต้องกลับมาเล่นนะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งไม่คงไม่เล่นบีแลนด์มั้ง
อืมอืมแต่ถ้าฝรั่งจะขายก็คือขายพวกบลูชิพเหมือนกัน
อ่าก็ไม่มีบีแลนด์ขายหรอก
อืมอืม
ไม่มีทีจีโปขายนะผมยืนยันไม่มีแน่นอนนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับคือตอนนี้เรากลัวว่ากลัวแรงขายมากไหม
ค่ะกลัวเพราะมันมายืนพันห้าร้อย
เอ่อกลัวจะมีใครมาทุบพูดมาอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เขาอาจจะทำถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เรื่องของเขาอะ
ค่ะ
เรื่องของเราเราก็ เราก็บอกว่าเราก็ต้องวิ่งไปหาเงินเราเนี่ยจะให้เราออกจากตลาดหุ้นเนี่ยเพราะตอนนี้คนมันติดหุ้นหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ติดหุ้นไม่ถึงว่าโอ้ยถ้าฉันไม่ได้ซื้อหุ้นเต็มพอร์ตเนี่ยฉันจะขาดใจตายอ่ะเขาเรียกติดหุ้นน่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ติดเนี่ยคือติดต้องถือหุ้นเนี่ยเชื่อว่ามีความเชื่อว่าหุ้นเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยกำไรมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้คนเขามีความเชื่อแบบนี้กันอ่ะเพราะฉะนั้นเขาขายตัวเขาก็ต้องไปซื้ออีกตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
เขาไม่ถือเงินสดหรอก
อ๋อ
สภาพตลาดขนาดนี้ <laughs> สภาพในตลาดนี้เป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะเห็นโบรกใหญ่ๆสองโบรกได้ระบุมาว่าให้นักลงทุนทยอยขายออกมาแล้ว
เขาเคยระบุตั้งแต่เมื่อไหร่เราต้องไปดู ย้อนหลังนะฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าโบก ที่ระบุนะต้องต้องบอกว่า เขาระบุให้ซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะค่ะ
คือคือ research ของโบกใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จะมี research ตลอดเลย
ค่ะค่ะ
แนะนำให้ซื้อให้ขายให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุน
ค่ะ
เราก็ต้องกลับไปดูว่าเขาเคยแนะนำให้ซื้อไหม
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ให้ซื้อนะครับสมมติว่าพันสองพันสามพันสี่ก็ไม่เคยแนะนำให้ซื้อ
ค่ะ
อ่ะเขาจะมาแนะนำขายได้ไงอ่ะ
ค่ะ
เอาหุ้นที่ไหนขายอ่ะ
ค่ะ
ก็คุณแนะนำไม่ให้ซื้อคุณแนะนำให้ขายมาตลอดทาง
อืม
ก็ต้องไปดูว่าว่าเขาแนะนำก่อนหน้านั้นแนะนำยังไง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าพอเขาแนะนำอะไรแล้วพอมันมีเรื่องนะฮะมีปัจจัยลบเราก็ไปทำตามเขาอะ
อืม
เราก็เสียหายเราก็ต้องไปดูว่าเขาเคยแนะนำไหมล่ะให้ซื้ออะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่แนะนำให้ซื้ออ่ะแล้วเขาจะแนะนำให้ขายได้ไง
ค่ะ
นะครับเขาก็พูดกับเขาไปวันๆหนึ่งตามหน้าที่ของเขาซึ่งไม่เคยถูก
อ๋อ
นะฮะเราก็ต้องใช้สติฮะแล้วก็ดูด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือโบ๊ทเนี่ยไม่เกี่ยวว่าเล็กหรือใหญ่
ค่ะ
นะครับไม่สำคัญเพราะสมัยนี้อยู่ที่ฝีมือ
ค่ะ
นะครับถ้าถ้ามันมีคุณภาพเนี่ยมันก็ไม่ถึงว่าคนที่จะออกสื่อของแต่ละโบรกอ่ะก็ต้องแม่นด้วยอ่ะ
ค่ะ
คือคือถ้าเป็นโบรกเกอร์ไม่เก่งก็อย่าเป็นผมสรุปนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นโบรกอยากเขียนอะไรก็เขียน
ค่ะ
โดยความกลัวมันเยอะแยะไปหมดนะฮะให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมต้องทยอยขาย
อืม ค่ะ
เขาให้เหตุผลเรื่องอะไรฮะ
ก็มันยืนที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ
แล้วมันเป็นไงเหรอมันจะตายหรือไง
มันไม่ตายอ่ะ กลัวแบบว่าไม่ได้ตังค์ค่ะ
อาคุณเอาความกลัวมาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเขาเขียนว่ายังไงให้เหตุผลว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้เขาให้เหตุผลว่าเป็นปัญหาเรื่องยุโรปเขาก็ต้องบอกว่าให้ขายหุ้นในกลุ่มที่ฝรั่งถือ
ค่ะ ค่ะ
ต้องให้ชัดเจน
อืม อืม
นะครับไม่ใช่มามาอยู่ดีเป็นเป็นโบรกเกอร์ไทยแล้วก็ออก research ให้ขายหุ้นแบบนี้ก็คือ
ค่ะ
downgrade ประเทศไทยอีกแล้ว
อืม
อ่ะคุณจะให้ให้ขายหุ้นกลุ่มไหนล่ะด้วยเหตุผลอะไรล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ใช่ว่าหุ้นลงไม่ได้นะครับในความเห็นผมก็คือว่าถ้าคุณจะให้
อืม
comment เรื่องการขายหุ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณต้องมีเหตุผลเพียงพอแต่ถ้าคุณจะแนะนำให้ซื้อหุ้นไม่ต้องมีเหตุผลมาก
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าจะให้ขายเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับเรื่องขายเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงตลอด
ค่ะ
เพราะมันเป็นการทำลายทำลายภาพรวมของตลาดในการลงทุนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การที่คุณจะพูดมาแต่ละครั้งนะครับอ่าคุณต้องมีเหตุผลมากพอที่จะบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยคุณแนะนำให้ขายเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขายเอากำไรค่ะ
คือ อ๋อพูดได้ทุกวัน take profit แล้วเคยบอกให้ซื้อไหมล่ะ
ค่ะ
นะครับผมผมถ้าผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับมีบางโบรกใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ขายมาตั้งแต่ SET Index สี่ห้าร้อยให้ขายตลอดทางเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับไปถามว่าคุณให้เขาซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ก็หน้าแตก
อืม
คือต้องมีเหตุผลในการแนะนำให้ขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าให้ลดน้ำหนักการลงทุน
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคให้ลดน้ำหนักการลงทุนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเกิดสัญญาณ
ค่ะ
overbought ในหุ้นกลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วก็ divergence ด้วยถือว่าเป็นการซื้อมากไปอาจจะโดนการ take profit นะฮะการขายเพื่อลงมาซื้อถ้าตลาดไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ อาจต้องชัดเจนไหม
ค่ะ ค่ะ
เอออย่างนี้ชัดเจน
แล้วกลุ่มไหนที่ overbought ในมุมมองของพี่คะ
เออผมผมดูได้มันต้องดูแนวโน้มเป็นหลักกันนะครับ
ค่ะ
เวลาเราดูได้ในใน pattern เนี่ยมันยังมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้บอก
ค่ะ
คือ pattern มันไม่บอกเนี่ยมันจะ overbought ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ใช่สัญญาณขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือถ้าถ้าเส้นมันหลุดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยอันนั้นมันเป็นสัญญาณเตือนละว่ามันจะมีการขายเกิดขึ้น
นั่นจุดที่สม
ตามมา
จุดที่เอ่อ
ใช่
ต้องมองกันก็คือ หนึ่งสี่แปดศูนย์
คือเวลาจะซื้อขายหุ้นนะเหตุผลก็คือทางด้านเทคนิค
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ มันจะเป็นการ take profit หรือว่าจะเป็นการ ลดความเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ต้องเป็นเหตุผลทางด้านเทคนิค
ค่ะ
ไม่ใช่เหตุผลทางด้านพื้นฐาน ถ้าทางด้านพื้นฐานต้องบอกว่าตลาดมีความเสี่ยง นะครับ ในหุ้นตัวไหน เพราะว่า พี อี สูงมาก โดยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ากำไรในอนาคตเนี่ยจะเติบโตได้ยังไง
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยต้องเขียน research ไม่ต้องเขียนมากเลยนะ เขียนแบบเนี้ยง่ายๆ ชัดๆเจนเลย แล้วคุณฟันธงไปเลยนะครับ คุณกล้าเขียนนะ คุณมีข้อมูลแล้วเขียน เขียนจากข้อมูลไม่ใช่บอกว่ายุโรปลง สเปนมีปัญหา อิตาลีมีปัญหา
ฟัน
แล้วก็ให้ขายหุ้นแบบเนี้ย
ฟัน ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แบบนี้ใครก็เขียนได้ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องเรียนจบอะไรก็เขียนเป็น
<chuckles> กลัว กลัวฟันแล้วคอขาดกันอ่ะ
คือเอาคือเอาความกลัวมาเขียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือตลาดหุ้นเนี่ยความโลภความกลัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ต้องไปสร้าง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีกันก็คือเหตุผลนะฮะเขาถึงมีโบรกเกอร์ไง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขามีโบรกเกอร์ทำไมเขามีนักวิเคราะห์ เพราะเขาต้องการให้คนกลุ่มนี้ให้เหตุผล ในการซื้อขายหุ้นกับนักลงทุน
ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่ที่ให้ฟังเนี่ยผมไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นะแต่ผมก็พยายามที่จะทำให้ประเทศเนี้ยมันเคลียร์เรื่องการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันต้องเคลียร์มันต้องมันต้องไม่ถือว่า
อืม
มันต้องทุกคนต้องต้อง smart อะต้องฉลาดอะในการลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อยากจะจูงใครไปตรงไหนเพราะเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ก็เขียนออกมานะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อ่ะ ฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็ถ้าเราดูดีๆนะครับตอนนี้มันเป็นการเป็นย่อ long แล้วเด้งมาก็ปิดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครไม่ตกใจ long ไปนะครับ
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า แล้วปิดครั้งแรกนะฮะหนึ่งมันก็ขึ้นเป็นหนึ่งศูนย์เก้ามันก็สิบจุด
ค่ะ
ถูกไหมครับย่อลงมาอีกอ่ะหนึ่งศูนย์สามขึ้นไปปิดอีกหนึ่งศูนย์เก้าก็ปิดอีกได้สองรอบ
ค่ะ
นะครับมันต้องเล่นอยู่แบบนี้นะฮะ
ย่อลองเหมือนเดิม
คือมันลงมาแรงๆแล้วก็ลองแต่ตอนนี้มันนิ่งใช่ไหม
ค่ะ
อย่าไปทำอะไรมัน
ค่ะ
พรุ่งนี้ย่อมาแล้วลองอีก
ถอยออกมาก่อน
เออใช่พรุ่งนี้มันย่อเราก็ลองตัวนี้เราก็ถอยออกมาก่อน
อย่าเพิ่งสับ ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ย่อก็ลองเพราะเพราะว่าทำไมเราเราถึงคือตลาดจะเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่เพราะนั้นเนี่ยขามันเป็นรองแต่ถือรองทำไมไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่าปัจจัยเนี่ยมันอยู่ที่ Big Cap
ค่ะ
ถ้าเกิด Big Cap มันลงอะแล้วคุณไปลองอยู่แล้วคุณทำไงอะ
วูบมา เออ
นะครับคือฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเซ็ตลงไปนะครับหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบนะแล้วคุณ long future ไว้แถวนี้คุณเสียหายแล้วนะคุณถูก
ค่ะ
call แล้วนะ
อืม
แต่หุ้นเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามัน
ยังถือได้
ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับไม่ได้มีปัญหาเมื่อเช้าลงไปนะหุ้นในพอร์ตคุณอาจจะ อาจจะลดไปแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คือนิดเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ไม่มีผลนะก็ทำให้คุณแบบเสียหายจากการลงทุนเลยนะครับแต่ฟิวเจอร์นะมีผลนะ
อืม
ก็ก็ ไม่ถือกลับบ้านเล่นสั้น
ตอนนี้กลยุทธ์
เพราะตลาดไม่สามารถที่จะวิ่งยาวได้เพราะเรื่องที่โยนกันเข้ามาเนี่ยมันไม่รู้มันเลือกตั้งเสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
มันก็โยนโยนโยนมาได้ตลอดโยนข่าวร้ายออกมาได้ตลอด
ค่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวกับเรานะ
ค่ะ
นะครับแต่ตลาดลงได้
ทองคำค่ะ
ทองคำเมื่อตลาดฝรั่งเขาเล่นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็จะต้องเล่นขาลอง
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะก็ถือว่าในในตลาดตลาดมีความเสี่ยงและตลาดทุนมีความเสี่ยงตลาดมีความเสี่ยงอ่ะเขาก็จะกลับไปกลับไปลองซื้อทองคำนะครับแล้วก็ขายดอลลาร์
ค่ะ อืม
หรือขายยูโรออกมาแล้วก็ไป match กับทองคำ
ค่ะ
มันทองคำก็จะขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขาลอง เนาะ
เป็นขาลอง
ลอง ลอง
นะครับ
โอเค
ทำนองนี้นะฮะ
ลุ้นพรุ่งนี้ขึ้นกับตลาดหุ้นไทยต่อพี่
พวกนี้ก็ถ้าดูลักษณะนี้ตลาดหุ้นพวกนี้ก็มันบอกว่ามันขึ้นต่อหรือว่าปรับฐานนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าลงแรงนะฮะ
อือฮึ
นะครับมีเรื่องร้ายแรงขนาดไหนมันก็ไม่ลงแรง
ค่ะ
คุณอย่าไปกลัวนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ